และเจมส์กับภารกิจสุดฮา ตอนไปซื้อของฝากมีแต่เรื่องวุ่นๆทั้งนั้นเลย เอาละร้านขายของฝากอยู่ข้างหน้านี่เอง เป้าหมายก็คือแค่ไปซื้อซาลาเปากลับมา ปังคุงกับเจมส์ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างสามัคคีและทันใดนั่นเอง นี่ก็คือไอน้ำที่พุ่งขึ้นมาจากด้านล่าง มันดีต่อร่างกายนะเนี่ย แต่สงสัยจะน่ากลัวเกินไปหน่อย และจากนั้นปังคุงกับเจมส์ก็ได้มาเจอกับ ร้านขายของฝากที่เรียงรายอยู่เป็นแถว และคุณมิยาซาวะก็ได้มาแจ้งให้เจ้าของร้านทราบล่วงหน้าแล้ว เอาละปังคุงจะต้องหาร้านขายซาลาเปาให้เจอแล้ว และจากนั้น อยู่ๆเจมส์ก็วิ่งตรงไปไหน และที่เจมส์วิ่งมาก็คือ ร้านขายหมูย่างนั่นเอง ที่เจมส์วิ่งตรงมานี่ก็เพราะว่าได้กลิ่นของอร่อยนั่นเอง นี่ก็กลิ่นเนื้อย่าง หมูย่างหอมฉุยขนาดนี้ ใครล่ะจะอดใจไหว คุณมิยาสาวาที่คอยแอบดูอยู่ห่างๆก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ ใช่ใช่เจมส์ที่ต้องซื้อคือซาลาเปาต่างหาก อ้าวเจมส์โถ่เอ๋ย ไม่เอาน่าเจมส์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ และแล้วในที่สุดก็มาถึงร้านขายซาลาเปาจนได้ นอกจากนั้น ที่ปังคุงมาหยุดยืนดูนั้น มีป้ายบอกว่าปลาอิวนะย่างเกลือ ปังคุงจะสนอกสนใจน่าดู สงสัยอยากจะกินปลาย่างละสิ และในตอนนั้นเอง ก็มีเจ้าปลาอีวาน่าตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากกะละมัง แม่ ถอยหน่อยนะ ขอหยิบหน่อย อยู่ๆก็กระโดดมาใส่ปังคุงเลยตกใจไม่ใช่เล่น ฮ่าในที่สุดปังคุงกับเจมส์ก็มาถึงร้านขายซาลาเปาจนได้
เชิญเลยค่ะ300 เยนนะคะ
เอาหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าสิ
เจอไหมคะเงินเจอเหรอคะค่ะงั้นก็ รับมา500 เยนนะคะ มีเงินทอนให้ค่ะ200 เยนค่ะ
ปังคุงรับเงินทอนมาปุ๊บก็รีบเก็บใส่กระเป๋าทันที
ร้อนๆนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เอาซาลาเปาที่ซื้อมาใส่กระเป๋าบนหลังเจมส์ เอาปังคุงนั่นมันของฝากนะถนอมถนอมมันหน่อยสิ และแล้วทั้งคู่ก็ซื้อของฝากได้เป็นที่เรียบร้อยเยี่ยมมากคุณมิยาสว่าได้เห็นดังนั้นแล้วก็รีบนั่งรถอ้อมกลับไปรอที่เดิม ทีนี้ก็มาถึงขากลับแล้ว เริ่มแรกคือต้องนั่งเรือข้ามทะเลสาบกันก่อน ไหนๆก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วปังคุงกับเจมส์จึงมุ่งหน้าเดินทางกลับด้วยความรื่นเริงใจแต่ว่าหลังจากนี้กลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว ปังคุงกับเจมส์เดินมาใกล้จะถึงท่าเรือแล้วอะเรือมารออยู่แล้วเร็วเข้าหน่อยปังคุงอะและทันใดนั่นเอง โธ่เอ้ยเรือออกจากท่าไปต่อหน้าต่อตาทั้งคู่ซะแล้ว เรือชมวิวของที่นี่จะออกทุกๆ1 ชั่วโมง ปังคุงกับเจมส์พลาดโอกาสซะแล้ว และตอนนั้นเอง ที่ที่ปังคุงกับเจมส์วิ่งมาดูก็คือระฆังแห่งความสุขสำหรับคู่รัก จริงๆแล้วมันมีไว้สำหรับคู่รักจะมาดึงเชือกสั่นระฆังเพื่อขอพร แต่ไม่สนหรอก ดูซิว่าปังคุงจะสั่นระฆังได้ดังหรือไม่ ออกแรงดึงเชือกแล้วก็ยังไม่เห็นดังและจากนั้น ปังคุงปีนขึ้นไปเพื่อจะตีระฆังให้ดัง และมาดูเจมส์กันบ้าง สุดท้ายแล้วเจมส์ก็ทำไม่สำเร็จเช่นกัน จากนั้นมาดูปังคุงกันบ้าง ทั้งคู่ร่วมแรงร่วมใจและก็สั่นระฆังให้ดังจนได้ อ้าว ถึงจะยังไม่ถึงเวลาก็เถอะ แต่ก็รีบๆไปนั่งรอที่ท่าเรือดีกว่า แต่ว่าทันใดนั้นเอง ที่ปังคุงได้ยินเสียงดังมาจากข้างหลังก็คือเสียงเด็กๆกำลังนั่งกระดานลื่นลงมาบนเนินหญ้า อ้าว ปังคุงจะแวะไปไหนอีกล่ะนั่น อ้าวอยากจะเล่นงั้นเหรอ งั้นต้องฝากของไว้ตรงนี้ก่อน กฎของที่นี่ก็คือต้องฝากของเอาไว้ที่นี่ซะก่อน และแล้ว อ่ะวางเลยครับ นั่นแหละ อันนี้ก็เชิญเลยครับ นี่ถุงมือนะครับ และนอกจากนั้นก็ต้องใส่ถุงมือเพื่อกันลื่นด้วย คราวก่อนโน้นปังคุงก็เคยเอาถุงมือมาใส่เท้าทีหนึ่งแล้ว คราวนี้จะใส่เป็นไหมนะ นี่นะครับ นั่นไง เอาไปใส่เท้าอีกแล้ว ขอโทษนะครับ ใครเขาใช้ให้ใส่เท้าล่ะครับช่างเถอะช่างเถอะมาเถอะครับมาได้ ครั้งนี้คุณลุงใจดีจะพาปังคุงไปสอนวิธีเล่นให้ด้วย เห็นอย่างนี้ก็เถอะ แต่ก็ชันไม่ใช่เล่นเลย มาดูสิว่าปังคุงจะลื่นลงไปถึงข้างล่างได้ราบรื่นหรือไม่ และเพื่อความปลอดภัยก็ต้องให้เจมส์รออยู่ข้างบน เอาละปังคุงลงไปนั่งในกระบะตามที่คุณลุงบอกแล้ว พร้อมนะ เอาไปแล้วนะ และก็ลงมาถึงด้านล่างอย่างปลอดภัย ท่าทางจะติดใจละสิ ปังคุงก็เลยเดินลากกระบะกลับขึ้นไปข้างบน เอ้า ปังคุง กระบะมันลื่นกลับลงไปข้างล่างแล้ว ปังคุงก็เลยต้องเดินกลับไปลากขึ้นมาอีกรอบ มานี่มามานี่มา อ่ะ นั่ง อ่ะจ๋ออ่ะ เอาละปังคุงจะลื่นลงไปเป็นรอบที่สอง และจากนั้น ปังคุงโดนเจมส์แย่งกระบะไปซะแล้ว ปังคุงเลยต้องรีบตามไปแย่งกระบะจากเจมส์คืนมาให้ได้ และในตอนนั้นเอง เรือชมวิวก็กลับมาเทียบท่าแล้ว เร็วเข้าเดี๋ยวจะไปไม่ทันอีกแล้วนะ ปังคุงกับเจมส์ต้องรีบเดินขึ้นเนินเพื่อจะเอากระบะกลับไปคืนคุณลุง ขอบคุณมากครับแหมมารยาทดีซะด้วยนี่คืนด้วยคืน ถุงเท้าหรือถุงมือเนี่ยโอ้ ขอบคุณมากครับ เร็วเข้าเถอะปังคุงไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเรืออีกนะ เร็วๆเข้ารีบไปเร็วเข้า เดี๋ยวก่อนปังคุงแล้วกระเป๋าล่ะจะลืมไว้ที่นี่เหรอ แหมปังคุงนี่แล้วก็ ที่หลังอย่าขี้ลืมแบบนี้อีกนะ ฮ่าและก็มาทันจนได้อ้าวปังคุงต้องซื้อตั๋วลงเรือตรงนี้นะ
จะลงเรือใช่ไหมคะ ต้องซื้อตั๋ว 380 เยนค่ะ
ใช่ใช่ส่งเงินให้เขาไปเลย
ค่ะ โอ้ มีเงินทอนนะคะ 620 เยนค่ะ
แล้วก็รับเงินทอนมาแล้ว
และนี่ก็ เป็นตั๋วนะคะ
แล้วก็รับตั๋วเสร็จแล้วก็ลงเรือเรียบร้อยคราวนี้ทั้งคู่รีบเข้าไปนั่งที่อย่างเรียบร้อย และแล้วปังคุงกับเจมส์ก็ได้ขึ้นเรือชมวิวข้ามทะเลสาบอีกรอบ ลมเย็นๆพัดผ่านเย็นชื่นใจ แต่ว่าหลังจากนี้ทั้งคู่ต้องเจอกับเหตุการณ์ย่ำแย่ที่ไม่คาดคิดอีกครั้ง